มาเริ่มต้นกันที่ Huawei Watch Fit สาม ค่ะ รุ่นนี้มีจุดเด่นในเรื่องฟังก์ชันการออกกำลังกายถึง หนึ่งร้อย ฟังก์ชันพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด หนึ่งจุดแปดสอง นิ้วที่สว่างถึง หนึ่งพันห้าร้อย นี้ทำให้ใช้งานกลางแจ้งได้ดีฟรีเลเซอร์สำหรับกิจกรรมต่างๆ อีกทั้งยังเชื่อมต่อได้ทั้ง iOS และ Android แล้วคุณยังสามารถโทรผ่านบลูทูธได้ เวลาแบตเตอรี่ยาวนานสูงสุดถึง สิบ วันสำหรับสาวๆที่มีไลฟ์สไตล์ active แบบนี้ต้องชื่นชอบแน่นอนค่ะ ต่อมาเป็น Amazfit Active ค่ะ ตัวนี้เน้นการใช้งานที่ยาวนานเพราะแบตเตอรี่สามารถอยู่ได้นานถึง สิบสี่ วัน มีระบบปฏิบัติการ Zepp โอ เอส สี่ ที่ใช้งานง่าย ดีไซน์สวยงามด้วยหน้าจอ AMOLED ขนาด หนึ่งจุดเจ็ดห้า นิ้วมาพร้อมโหมดออกกำลังกายกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ชนิดและรองรับ จี พี เอส ทั้งนี้ยังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้อีกมากมายมี เอ ไอ Coach ที่ช่วยในการวางแผนการออกกำลังกาย ทำให้เป็นสมาร์ทวอทช์ที่เหมาะสำหรับสาวที่รักสุขภาพเลยค่ะ ต่อไปคือ Xiaomi Smart Band แปด นะคะ รุ่นนี้ได้รับการออกแบบให้มีขนาดเล็กและพกพาสะดวก น้ำหนักเบาเพียง ยี่สิบเจ็ด กรัม มีหน้าจอ AMOLED ขนาด หนึ่งจุดหกสอง นิ้วและเข้ากันได้ดีเมื่อใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันที่ช่วยติดตามการออกกำลังกายแบบเรียลไทม์ ตั้งแต่การติดตามชีพจรจนถึงการนอนหลับที่ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น เหมาะมากสำหรับสาวๆที่มองหาสมาร์ทวอทช์ที่สวยและมีฟังก์ชันหลากหลายค่ะ ต่อมา Apple Watch Series เก้า ตัวล่าสุดจาก Apple ค่ะ รุ่นนี้ทำงานได้รวดเร็วด้วยชิปเซ็ต เอส เก้า หน้าจอสว่างสูงถึง สองพัน นี้และฟังก์ชันสำหรับสุขภาพต่างๆที่โดดเด่นเช่น อี ซี จี วัดการเต้นหัวใจการติดตามออกซิเจนในเลือดทำงานร่วมกับ จี พี เอส และสามารถกันน้ำถึง ห้า เอ ที เอ็ม นี่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆค่ะสำหรับสาวๆที่รักการออกกำลังกายและอยากมีนาฬิกาที่สวยและทันสมัย สุดท้ายคือ Samsung Galaxy Watch เจ็ด ค่ะ รุ่นนี้มาพร้อม Galaxy เอ ไอ ที่ช่วยวิเคราะห์สุขภาพของคุณ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันตรวจ อี ซี จี วัดความดันโลหิตตัวเรือนทำจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบา แข็งแรง ทนทานมีการสนับสนุนการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและสามารถทำงานร่วมกับโทรศัพท์ Android ได้ดี ปัจจุบันราคาก็ยังอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ นับว่าเป็นสมาร์ทวอทช์ที่น่าจับตามองมากๆค่ะ